กลายเป็นข่าวดังเลยนะครับที่จู่ๆทาง Capcom นะครับก็ถูกศิลปินท่านหนึ่งฟ้องร้องเรื่องทางค่ายไปละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานของเขานะครับแถมเกมที่ละเมิดลิขสิทธิ์ก็เป็นเกมดังอย่าง Resident Evil แล้วก็ Devil May Cry ด้วยนะครับรวมถึงอาจจะมีเกมอื่นๆด้วยนะครับก่อนอื่นต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับว่าศิลปินท่านนี้นะครับเขาชื่อว่า Juracek นะครับเขาออกผลงานนะครับก็คือชื่อ Surface นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับหนังสือของเขาก็เป็นการรวมภาพถ่ายที่เขาตระเวนถ่ายจากทั่วโลกเลยนะครับเพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพื้นผิวต่างๆนะครับสำหรับคนออกแบบโดยเฉพาะแล้วในหนังสือก็จะมีแผ่นซีดีที่รวมภาพของเขานะครับอ่าทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเอ๊ะแล้วหนังสือตั้งนานแล้วแล้วเกมก็ตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาฟ้องร้องกันนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ปรากฏทาง Capcom นะครับเขาก็ถูก แฮกเกอร์นะครับได้แฮกข้อมูลของบริษัทออกไป ทีนี้ในแฮกเกอร์ที่ แฮกข้อมูลไปนะครับเขาก็ ขอ ค่าไถ่นะครับ แน่นอนนะครับว่าการขอค่าไถ่แบบนี้นะครับทางตำรวจแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่ก็จะถือว่าไม่ให้นะครับเพราะว่าไม่อยากจะไปสนับสนุนวันหลายๆหลายๆบริษัทนะครับก็จะเลือกที่จะไม่จ่ายนะครับวัน Capcom ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะไม่จ่ายนะครับพอเขาไม่จ่ายแฮกเกอร์เขาก็เลยเอาฐานข้อมูลพวกนี้ปล่อยสู่สาธารณะซะเลยนะครับปัญหาก็น่าจะจบแค่นั้นแต่ทีนี้มันก็กลับไปที่ทางเจ้าของผลงานนะครับก็คือ ทางฝั่ง Juracek นะครับ Juracek เขาก็ไปสังเกตว่าเอ๊ะทำไมภาพหลายๆภาพในเกมมันคือภาพที่เหมือนที่เขาเคยถ่ายยกตัวอย่างเช่น ภาพของป้าย Resident Evil ภาคสี่นะครับสังเกตว่าตัวอักษรนะครับมันเกิดจากแนวภาพที่เขาถ่ายตอนแก้วแตกนะครับซึ่งโอกาสที่คนเราจะเอาแก้วมาแตกแล้วก็ทำภาพขึ้นมาให้มันเหมือนกันนะครับมันมันเป็นไปไม่ได้ยกเว้นจะ copy มานะครับรวมถึงเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าไฟล์ที่หลุดออกมาเนี้ยทำไมไฟล์บางไฟล์มันชื่อเดียวกับในชื่อของภาพต้นฉบับที่ไว้ในแผ่น ซี ดี นะครับเรียกได้ว่าชื่อไฟล์ก็ชื่อเดียวกันตัวภาพก็ภาพเดียวกันแล้วพอไปดูในเนื้องานของตัวเกมนะครับก็ปรากฏว่าในพื้นผิวของตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆนะครับปรากฏว่าลวดลายต่างๆที่อยู่ในเกม Resident Evil นะครับรวมถึง Devil May Cry นะครับก็กลายเป็นว่าโอ้โหมันคล้ายแบบคล้ายอะนะครับคล้ายแบบเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับนี่มันคือภาพจาก ซี ดี ภาพจากในหนังสือเลยแล้วก็หนังสือทุกวันนี้หนังสือเล่มนี้ก็ยังวางจำหน่ายอยู่นะครับสามารถไปซื้อตาม เว็บไซต์ที่ขายหนังสือต่างประเทศได้นะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าตัวหลักฐานพวกนี้มันก็คือชัดเจนปรากฏนะครับปัญหาต่อมาก็คือทางศิลปินเขาก็เลยฟ้องร้องทาง Capcom เลยนะครับว่าได้เอา ลิขสิทธิ์ของเขามา โดยที่เขาไม่ได้อนุญาตนะครับมันก็ต้องขึ้นศาลกันไปนะครับ ทีนี้ในฝั่งของ Capcom นะครับ ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติถ้ามองจากข้อเท็จจริงแบบนี้ แล้วถ้าแฟกต์ข้อมูลมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทาง Capcom ก็คงจะต้องจ่ายค่าทดแทนหรือว่าค่าชดเชยหรือค่าอะไรต่างๆ ตามที่เขาเรียกร้องมานะครับ เพื่อที่ว่าตัวเกมจะได้วางจำหน่ายต่อไปได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเกม พวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Devil May Cry หรือว่า Resident Evil นะครับ ก็มันไม่ใช่เกมที่แค่ภาคต้นฉบับนะครับ แต่ว่ามันทำซ้ำมาหลายๆคอนโซลนะครับวันตัวเกมมันก็เลยเหมือนกับว่าถูก จัดจำหน่ายมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับวันตรงนี้นะครับก็เป็นข่าวดังเมื่อช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เป็นช่องเปิดใหม่ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ